ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของรัชกาลที่เก้า กระผมได้เห็นว่าพระองค์นั้นทรงมีพระราชกรณียกิจ มากมายนะครับโดยเฉพาะโครงการของพระองค์ท่าน โครงการพระราชดำรินั้นก็ สี่พัน กว่าโครงการนะครับที่ได้ ยัง เป็นประโยชน์ต่อพระสงฆ์นิกรของพระองค์ท่านอยู่ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาณบัดนี้นะครับ ถ้าวงการบันเทิงวงการศิลปินนั้น ท่านทรงเป็นเอกอัครศิลปินนะครับท่านทรงมีพระปรีชาสามารถในการพระราชนิพนธ์บทเพลง ทั้งหมดสี่สิบแปดเพลงเพื่อให้ ลูกหลานชาวไทยได้ ร้องกันมาจนกระทั่งทุกวันนี้นะครับ เพลงทุกเพลงที่พระองค์ทรง พระราชนิพนธ์นั้นนะครับทรงมีนัยยะที่เหมือนจะเตือน ประชาชนว่าอย่าได้ประมาทในการดำรงชีวิตครับเศรษฐกิจพอเพียง ความอยู่เย็นเป็นสุขนะครับความต่อสู้กับความยากจนซึ่งอยู่ใน เรื่องราวของที่พระองค์จะทรงแก้ไขปัญหานี้ แล้วก็พระองค์ได้ทรงกระทำทรงกระทำสิ่งนี้เป็นผลสำเร็จนะครับ วง Impossible นั้นได้เคย ได้ทรงบรรเลงต่อหน้าพระที่นั่ง ในสมัยที่วง Impossible ในการประกวดวงดนตรี สตริงนะครับชิงถ้วยพระราชทาน เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดนั้น วง Impossible ได้ มีโอกาสได้ ถวายการ บรรเลงดนตรีต่อหน้าพระพักตร์ของพระองค์ท่านด้วยแล้วก็วง Impossible ได้รับชัยชนะในช่วงนั้นพวกเราทุกคนของคณะ Impossible ได้เข้ารับพระราชทาน ถ้วยรางวัลเป็นที่ระลึกจากพระองค์ท่าน ซึ่งเป็น สิ่งที่ทุกคนจะ ลืมไม่ได้ครับ ในฐานะที่ ผมก็เป็น พระสงฆ์นิกรชาวไทยของพวกท่านคนหนึ่งและเป็นนักดนตรี ได้ เล่นดนตรีในวงการนี้มา ระยะเวลาพอสมควร ทรงเห็นว่าพระองค์ท่านนั้น ทรงมีพระปรีชาสามารถในการเล่นดนตรีได้ได้หลายเครื่องมือและก็เป็นที่ยอมรับของ วงการดนตรีทั่วโลกมาแล้วนะครับ เราก็คงจะรำลึกถึงพระองค์ท่านตลอดไป ในชีวิตนี้ครับ ผมเป็นเด็กจังหวัดสระบุรีอยู่ที่อำเภอหนองแซงนะครับเท่าที่ผมจำความได้เนี่ยอายุประมาณสักสี่ห้าขวบ ผมได้มากับ นักเรียนของโรงเรียนวัดบ้านใหม่ ที่อำเภอหนองแซงมารับเสด็จพระองค์ท่านรัชกาลที่เก้านะครับท่านเสด็จ บน บนรถไฟ ไปทางภาคอีสานนะครับแล้วก็ได้รับแจกธงจาก โรงเรียนให้โบกธงนั้นขณะที่รถไฟไปชะลอตรงที่สถานีอำเภอหนองแซงผมจำความนั้นได้ แล้วก็ จากนั้นเมื่อสองสี่เก้าเก้าผมก็เดินทางเข้า กรุงเทพมหานครมาเรียนหนังสือที่กรุงเทพ แล้วก็ผมก็ จะมักจะไปดูขบวนเสด็จอยู่บ่อยๆสมัยพศสองสี่เก้าเก้านะครับ เมื่อเวลาที่มีขบวนเสด็จเนี่ยผมอยู่ที่วัด ปรินายกที่อยู่ใกล้ๆกับถนนราชดำเนิน เราก็จะ วิ่งไปดูขบวนเสด็จของพระองค์ท่านซึ่งผมตัวเล็กๆก็จะแหวกไปอยู่แถวหน้าอยู่เสมอซึ่งเป็นภาพประทับใจและตรึงตาผมอยู่จนปัจจุบันนี้ ครับ ผมมีความจงรักภักดี แล้วก็ ตั้งปณิธานว่าเราจะเป็นคนดีของประเทศคนดีของคำปณิธานของพระองค์ท่านว่าอยากให้พระสงฆ์นิกรของท่านนั้นอยู่ดีกินดีมีความสุขมีความพอเพียง นี่ก็อยู่ในใจของผมอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ ผมน้อมรับอยู่สม่ำเสมอ ตาม ที่พระองค์ได้ ทรง ตรัสไว้นะครับในหลายๆครั้งที่อยากให้ทุกคนอยู่ดีกินดีและมีความสุขอยากให้ประเทศเจริญก้าวหน้า ผมเคยได้รับรางวัลอีกรางวัลหนึ่งนะครับคือ สมัยผมประกวดวงดนตรี สตริงคอมโบชิงถ้วยพระราชทาน ของพระองค์ท่านนั้น ผมได้เข้าเฝ้ารับรางวัล เหรียญ ทอง กีตาร์ยอดเยี่ยมในปี สองพันห้าร้อยสิบสอง ซึ่งเหรียญนั้นผมก็ยังเก็บบูชาไว้อยู่เพราะว่าผมถือว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผม มีความใฝ่ฝันแล้วก็บูชาและรักอาชีพนี้ผมได้รับรางวัลจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนี่ก็ถือว่าเป็นรางวัลสูงสุดในชีวิตของผมเลยทีเดียว ผมก็ ดำเนินชีวิตด้วยมาในวงการบันเทิงโดยการเล่นดนตรี ที่มาทราบว่าพระองค์ท่าน ได้ทรงเป็นเอกอัครศิลปินนะครับในในทาง วงการดนตรีนี้ด้วยเราก็ทำนี้จะมีความภาคภูมิใจในชีวิตเป็นอย่างยิ่ง พระองค์ท่านนั้นได้ทรงได้รับการยกย่องจากทั่วโลกว่า ท่าน ทรงมีความสามารถในการที่จะทรงตรีและก็ประพันธ์เพลงได้มากมายหลากหลายในแนว ที่พระองค์ท่านทรงทรงถนัดนะครับก็คือเพลงพระราชนิพนธ์ สี่สิบแปด บทเพลง ที่พระองค์ท่านได้ ได้ส่ง ถ่ายทอดให้พวกเราได้ยินได้ฟังอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับ ก็อยากให้พระสงฆ์นิกร ทุกๆคนของพระองค์ท่านนั้น จงปฏิบัติตัวเป็นคนดีของประเทศอยู่ในสถานะ นะฮะ พอมีพอเพียงนะครับแล้วก็มีความสุขรักใคร่สามัคคี ช่วยชาติ อยากให้ชาติมีความเจริญเราก็ช่วยกัน สามัคคีกันรักกันไว้ตามที่พระราชปณิธานของพระองค์นั้นได้ทรงตรัสไว้ กระผมขออัญเชิญ บทเพลงพระราชนิพนธ์ของ รัชกาลที่เก้ามาร้องให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันต่อไปครับ ถึงอยู่แคว้นใด ไม่สุขสำราญ เหมือนอยู่บ้านเราชื่นช่ำคำเช้าสุขทวี ทรัพย์จากผืนดิน สินจากนาที มีสิทธิเสรีสันติครองเมือง เรามีป่าไม้ อยู่สม บูรณ์ ไรนาสดใส ใต้ฟ้า เรือง โบราณสถานส่งน้ำประเทือง เกียรติเมืองไทยขจรไปทั่วแดนไกล รักชาติของเรา ไว้เถิดของไทย พื้นแผ่นแหลมทองรวมพี่รวมน้องด้วยกัน รักเกียรติรักวง เสริมส่งสัมพันธ์ ทูลเถิดเมืองไทยนั้นให้ยืนยง เรามีป่าไม้อยู่สมบูรณ์ ไรนาสดใส ใต้ฟ้า เรือง โบราณสถานส่งน้ำประเทือง เกียรติเมืองไทยขจรไปทั่วแดนไกล รักชาติของเรา ไว้เถิดของไทย พื้นแผ่นแหลมทองรวมพี่รวมน้องด้วยกัน รักเกียรติรักวง เสริมส่งสัมพันธ์ ทูลเถิดเมืองไทยนั้นให้ยืนยง รักทะเล อันกว้างใหญ่ไพศาล รักท้องฟ้าโอรานสีสดใส รักท้องทุ่งท้องนาดังดวงใจ รักป่าเขา ลำเนาไพรแสนสุนทร รักพฤกษา รุกขชาติที่ดาดป่า รักปักษาร้องกูบนสิงคอน รักอุทัยสว่างกลางอัมพร รักทั้งรัตติกรในนพดล รักดาราส่องแสงสุขสว่าง รักน้ำค้างอย่างมณีมีโภคผล รักทั้งหมด ทั้งสิ้น ที่ได้ยน รักนวลนางรักจนหมดสิ้นใจ รักพฤกษา รุกขชาติที่ดาดป่า รักปักษา ร้องกู บนสิงคอน รักอุทัยสว่างกลางอัมพร รักทั้งรัตติกรในนพดล รักดาราส่องแสงสุขสว่าง รักน้ำค้างอย่างมณีมีโภคผล รักทั้งหมด ทั้งสิ้น ที่ได้ยน รักนวลนางรักจนหมดสิ้นใจ